โอ้ย มัน ใหญ่โตมโหฬารครับ โคตรพ่อโคตรแม่บุ้งกี เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมนะครับรถ ดูซานนะครับ ดี เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ ซี เอ นะครับผม ว่า ความใหญ่โตมโหฬารของเขาจะขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบง่ายๆอันนี้คือ อ่า บุ้งกีตัก รถเกรดนะครับผม ใหญ่นะอันนี้ก็ใหญ่กว้างนะครับ บุ้งกีใหญ่ขนาดนี้เลยนี่ให้ดูหน้าบุ้งกี นะครับตัวตักรถตักนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบใส่กับ ดูซานนะครับผมบุ้งกีเขา โอ้โห <laughs> มัน มันใหญ่โตมโหฬารมากอะดูดิครับ เท่ากันเดะเลยครับพี่น้องดู นี่ฮะ ถ้าตักใส่ รถดำพวกเรานี่ก็ ตักเดียวรู้เรื่องนะครับรุ่นนี้ หูสูงกว่าผมอะ ผมสูงร้อยหกสิบเจ็ดเซนนะครับ แต่บุ้งกีตัวนี้สูงกว่าผมอีกครับแล้วความลึกนี่ น่าจะลึกสองเมตรนะครับลึกสองเมตร อ่าความกว้างอาจจะกว้างไม่มากนะครับความกว้างน่าจะอยู่ประมาณสักร้อย ร้อยหกสิบหรือร้อย น่าจะประมาณร้อยหกสิบเซนนะครับ นี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบ แต่ว่า อ่าความลึกนี่สองเมตร นะครับ สูงรวมประมาณร้อยเจ็ดสิบความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ ใหญ่โตมโหฬารมากโอ้ดูผมยืนอยู่ข้างล่างมันนะ ผมยืนอยู่ที่ใต้บูมใต้อาร์มเขานะครับอื้อหือพี่น้องเอ้ย จะใหญ่ไปถึงไหน แล้วก็ นี่ก็จะเป็น อ่า ห้องขับเคลื่อนห้องบัญชาการเขานะครับ อู้ใหญ่มาก ก็ถือโอกาสมาแอบถ่ายรถเขาให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ชมกัน โอ้ดูกาดบันไดด้านข้างครับ เป็นแนวทางเดินเลยนะเขาทำเพื่อเป็นแนวทางเดินเลย อ่า ใบแท็กไม่กว้างนะครับใบแท็กน่าจะอยู่ที่ห้าสิบเซน นะครับใบแท็กห้าสิบเซน แต่ อ่าเฟรมใหญ่มากนะครับเฟรมใหญ่มาก อู้ ใหญ่เบ้อเร่อให้ดู รวมๆนะครับใหญ่จริงๆใหญ่จนแบบ เราก็อึ้งอะ ว่าพวกรถเหมืองนี่เขา เขาต้องใช้รถใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ส่วน รถตักนี่จะเป็นของ ที ซี เอ็ม นะครับ ที ซี เอ็ม เฮ้ย แต่ละคันนะแต่ว่าสภาพยางก็ค่อนข้างจะแย่แล้ว นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่ารถบรรทุกเหมืองนะครับจอดอยู่นู่นสองคันแล้วก็มีจอดอยู่ ตรงนู้นฝั่งทิศตะวันตกนู่นอีกสองหรือสามคันนี่แหละผมผ่านไปผมเห็นอยู่ นะ เดี๋ยวพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาเดินชมรอบตัวรถเขาแล้วกัน นะครับตอนแรกก็ ขับไปจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงลานดินตรงนี้ ทีนี้ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เขา ทำการ วัดพื้นที่นะครับ วัดพื้นที่ ใช้ โดรนบินนะครับ เพื่อวัดพื้นที่ก็เลยต้องให้ย้ายรถ กลับมาขณะมาจอดอยู่ตรงนี้โอ้โห พี่จะใหญ่ไปถึงไหนครับ รุ่นนี้นี่ถ้าตักใส่ รถอย่างพวกเราหกล้ออย่างเรานะ ถ้าใส่เจ้าอินดี้ผมขอแค่ตักเดียวพอพี่ ไม่ต้องอุ้มเยอะ เอาแค่ตักเดียวเต็มๆพอแล้วไม่ต้องอุ้ม <laughs> แล้วก็ออกเลยตักเดียวออกตักเดียวออก ผมว่าน่าจะเร็วน่าดูเลยนะ นี่ ยืนหน้างานนี่ตักเดียวออกตักเดียวออกเลยถ้าใส่สิบล้อนี่เอาสามตักนะครับใส่สามตักสิบล้อสามตัก หกล้อตักเดียวรู้เรื่องนะครับ นี่ ดูรถเขานี่ครับ คันนะตึง โอ้โห ไม่รู้ กี่คิวอะนะถึงจะเต็มง่ายๆเขาย้ายมาเพื่อมาลงงาน เปิดหน้าดินเหมือนกันนะครับ อ่าเพื่อให้โรงโม่ได้ทำการระเบิดหิน หูย ใหญ่จริงๆพี่น้องเอ้ย ดูสานนะครับรถทำเหมืองส่วนทีมงานเราก็จอดอยู่นู่นครับ นู่นส่วนรถของเหมืองก็อยู่นั่นฮะตัวสามห้าศูนย์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งเขาอีกเลย นะ สามห้าศูนย์ก็ ถือว่าใหญ่แล้วมาเจอตัวนี้ใหญ่เบ้อเลย ดูเฟรมนะครับดูเฟรมล้อ พาพี่ๆน้อง เอฟ ซี หลายๆคนที่ไม่เคยเห็นรถทำเหมือง นะครับก็ได้ดูได้เห็นจากคลิปที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ ผมก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นแมคโครทำเหมืองตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะครับใหญ่กว่านี้ก็ยังมีนะครับใหญ่กว่านี้ก็ยังมี เราก็ ถือว่าเป็นของที่แปลกหูแปลกตาสำหรับพวกเรา นะครับ นี่ วัยรุ่นนำทอมนี่ มาแค้นไปยังก็ ร้อยแล้วขี่มอไซค์ร้อยไปใช้ไปแล้ว อืม นี่ครับ ส่วนเจ้าซูมิโตโม่ก็เสียทอม นะครับ เข้าเมืองเพื่อไปกัด กัดเฟือง อ่า เขาเรียกว่าเฟืองสวิงนะครับ ตัวที่ มีราคาค่อนข้างที่จะสูงก็เลยต้องใช้ให้โรงกลึงเขาพอกแล้วก็กัดเฟืองให้นะครับชุบแล้วก็กัดขึ้นมาเพื่อที่จะ ลดต้นทุนในการ ซ่อมนะครับ ถามว่าใช้ได้นานไหมก็ใช้ได้นานเพราะว่าเสี่ยทอมเขาบอกว่าเคยเคยเอาไปกัดแล้วนะครับก็อยู่ได้เป็นปีสองปีเหมือนกัน ก็ต้องเอามาทำงานก่อนครับเพราะว่าถ้าสั่งก็ต้องสั่งของจากกรุงเทพอย่างเดียวนะครับเพราะว่าชุดอย่างอื่นมาแล้วจะได้ ถ้ามาถึงก็ทำเสร็จก็พรุ่งนี้ก็จะได้ลงทำงานนะครับ นะ นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มาดูยักษ์ใหญ่ นะครับยักษ์ใหญ่จอดอยู่นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะใหญ่ไปถึงไหนนะ ใหญ่จริงๆ นะครับผม นี่ฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเช่นเดิมเช่นเคยครับผมบ๊ายบาย